Umim is Happy สวัสดีค่ะ เจอกันเป็นประจำกับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ วันนี้พาทำข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยแล้วก็มันหวานค่ะ วิธีห่อใบตองแบบง่ายๆสวยๆแบบนี้เลย แล้วก็ย่างข้าวเหนียวแล้วก็ใบตองให้หอมด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทั้งหมดนี้ทำเองได้ง่ายๆและอร่อยแน่นอนค่ะ เพื่อไม่พลาดไอเดียทำอาหารด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันในคลิปถัดไป ฝากกด subscribe ติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้อุ๋มอิ๋มจะพาทุกคนทำข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ทานอร่อยง่ายๆทำเองได้ที่บ้านเลยค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนทำไส้กล้วยแล้วก็ไส้มันกวนนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกมาเริ่มหุงข้าวเหนียวกันเลยจ้า ใช้หม้อหุงข้าวปกติหุงได้เลยนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแช่ข้าวเหนียวก่อนนะ ถ้าเกิดว่าเราใช้หม้อหุงข้าวในการหุงค่ะ ก็สามารถใช้ได้เลย อัตราส่วนที่เหมาะสมในการหุงข้าวเหนียวนะคะ ก็คือน้ำหนึ่งต่อหนึ่งค่ะ ข้าวเหนียวหนึ่งแล้วก็น้ำหนึ่งนะ ถ้าเพื่อนๆใช้ข้าวเหนียวสามกระป๋องก็คือใช้น้ำสามกระป๋องด้วยกันค่ะ หรือถ้าหม้อหุงข้าวมีขีดบอกก็หุงตามนั้นได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆใช้หม้อหุงข้าวแบบธรรมดาที่ไม่มีเคลือบกันติดแบบนี้ แนะนำว่าให้ใช้ผ้าขาวบางมารองที่ก้นหม้อก่อนนะคะ จะได้ไม่ติดจ้า แล้วเราก็เอาไปกดหุงตามปกติได้เลยค่ะ พอข้าวเหนียวสุกแล้วเราค่อยไปทำข้าวเหนียวมูนกันนะคะ มาทำส่วนของน้ำกะทิสำหรับทำข้าวเหนียวมูนกันนะคะ ข้าวเหนียวที่หุงเมื่อกี้อิ่มแบ่งออกมาครึ่งนึงนะคะ ไม่ได้ใช้ทั้งหมดค่ะ อัตราส่วนก็คือข้าวเหนียว หนึ่งจุดห้า กระป๋องนะคะ แล้วก็น้ำกะทิอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทราย แปดสิบ กรัมนะคะ สูตรนี้ไม่หวานมากนะ ถ้าใครชอบหวานเติมได้ค่ะ แล้วก็เติมเกลืออีกปลายช้อนชานะคะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน ขั้นตอนนี้ใช้ไฟอ่อนนะ อย่าใช้ไฟแรงเดี๋ยวกะทิจะแตกมันค่ะ พอผสมจนเข้ากันดีแล้วนะคะ จากนั้นก็ตักข้าวเหนียวร้อนๆใส่ลงในน้ำกะทิที่เพิ่งต้มเสร็จนะคะ การทำข้าวเหนียวมูนจะต้องใช้ข้าวเหนียวร้อนๆกับกะทิร้อนๆค่ะ ตอนนี้เราก็ปิดไฟแล้วนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเอาข้าวเหนียวคนกับกะทิให้เข้ากันค่ะ ข้าวเหนียวจะดูดน้ำกะทิให้ซึมเข้าไปนะคะ พอคนเข้ากันได้ประมาณนี้ก็ปิดฝาไว้ให้ระอุอยู่ข้างในประมาณครึ่งชั่วโมงค่ะ ระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปทำไส้กันค่ะ วันนี้เราจะทำไส้สองแบบนะคะ ไส้กล้วยกับไส้มันกวน ตัวกล้วยเราจะพักไว้ก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำมันกวนกัน มันหวานกวนจะใช้มันอะไรก็ได้นะคะ มันญี่ปุ่น มันม่วง มันส้มแครอท หรือว่าจะใช้เผือกก็ได้ค่ะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้ดีนะคะ เอาเศษดินออกแล้วก็ปอกเปลือกค่ะ อิมจะหั่นเตาเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาเอาไปนึ่งจะได้สุกง่ายๆค่ะ เพื่อนๆจะใช้วิธีนึ่งหรือว่าต้มก็ได้นะคะ ถ้าสะดวกแบบนึ่งจะดีกว่าค่ะ เพราะว่าสารอาหารความหวานต่างๆจะอยู่ที่ตัวมันมากกว่าการต้มนะคะ แล้วเราก็เอามันหวานไปนึ่งเลยค่ะ ใช้เวลานึ่งประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ตอนสุกเพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะคะ เขาจะมีความนิ่มขึ้นมาค่ะ ใช้ส้อมจิ้มก็ได้นะ ถ้าจิ้มลงไปได้แปลว่าสุกแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เอามันหวานไปบดนะคะ ใช้ช้อนกดลงไปง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เอาไปกวนกันเลย ใส่น้ำกะทิลงไป หนึ่งร้อย กรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก ห้าสิบ กรัมค่ะ น้ำตาลนะคะ ปรับเพิ่มลดความหวานตามความหวานของมันนะคะ ถ้าเกิดว่ามันหวานมากเราก็ปริมาณน้ำตาลลดลงค่ะ แล้วใช้ไฟอ่อนนะคะ คนให้ทุกอย่างละลายเข้ากันค่ะ จากนั้นอิมจะใส่มันบดลงไปนะคะ ปริมาณ สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ เราก็จะกวนผสมไปเรื่อยๆด้วยไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆกวนใจเย็นๆคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะแห้งดีค่ะ พอแห้งได้ประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วค่ะ ต่อไปก็ไปห่อข้าวเหนียวกัน ข้าวเหนียวมูนเราก็ได้ที่พอดีเลยค่ะ เราจะมาเตรียมส่วนของใบตองกันก่อนนะคะ ใบตองนี้แหละจะทำให้ข้าวเหนียวปิ้งของเราหอมอร่อยแล้วก็น่ากินมากๆเลยค่ะ ใบตองอิ่มจะเอาไปตากแดดให้อ่อนตัวก่อนนะคะ เวลาห่อจะได้ห่อได้ง่ายไม่แตก แล้วก็เอามาเช็ดทำความสะอาดให้ดีค่ะ แล้วเราก็มาเริ่มห่อกันเลยค่ะ อิ่มจะตัดใบตองออกมานะคะ ความกว้างประมาณ สิบ เซนค่ะ ใช้สองแผ่นประกบกันนะ เอาด้านนวลประกบกัน แล้วก็พับให้เป็นกรวยแบบนี้ ใช้มือจับกรวยถือไว้แบบนี้นะคะ จากนั้นก็ตักข้าวเหนียวมูนมาใส่ค่ะ แล้วก็กดข้าวลงไปแน่นๆนะคะ แล้วก็ตักไส้มันหวานกวนลงไปค่ะ จากนั้นก็ปิดด้วยข้าวเหนียวอีกทีหนึ่งนะ แล้วก็ค่อยๆพับใบตองเก็บริมเข้ามาทีละข้างแบบนี้นะคะ พอเก็บจนครบแล้วก็ใช้ไม้จิ้มฟันกลัดใบตองให้แน่นติดกันค่ะ แค่นี้ก็ได้ละค่ะ ง่ายๆเองเนาะ ทริคเล็กๆนะคะเพื่อนๆเอาช้อนที่ใช้ตักข้าวเหนียวไปจุ่มน้ำไว้แบบนี้นะคะ แล้วเวลาตักข้าวเหนียวค่ะจะได้ไม่แห้งติดช้อน สำหรับไส้กล้วยนะคะ เราก็จะไม่ได้ทำอะไรมากเลยค่ะ เราก็ปอกกล้วยออกมาแบบนี้นะ แล้วก็หั่นแบ่งเป็นสี่ชิ้นค่ะ แล้วก็เอาไปห่อเป็นไส้ตามปกติได้เลย แล้วก็ห่อไปเรื่อยๆหลายๆชิ้นจนหมดเลยค่ะ พอห่อจนครบจำนวนแล้วเราก็เอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันเลยค่ะ เรียงให้สวยอย่าให้ทับกันนะคะ ความร้อนจะได้กระจายทั่วถึงกันดีค่ะ รอบแรกย่างด้วยไฟ สองร้อย องศาเป็นเวลา สิบ นาทีค่ะ การย่างด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันจะทำให้ใบตองมีกลิ่นหอมมากขึ้น แล้วก็ข้าวเหนียวจะแห้งมากขึ้น แต่ว่าข้างในยังนุ่มอยู่นะคะ ถ้าไม่มีหม้อทอดไร้น้ำมันใช้เตาอบ เตาปิ้ง หรือว่าจะย่างบนกระทะก็ได้ค่ะ พอครบเวลาแล้วเราก็ออกมากลับด้านนะคะ แล้วเอาไปปิ้งเป็นรอบที่สองค่ะ ไฟ สองร้อย องศาเวลา ห้า นาทีค่ะ เสร็จแล้วแค่นี้เราก็จะได้ข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยแล้วก็ไส้มันหอมๆนะคะ ร้อนๆหอมใบตองมากๆเลยค่ะ แนะนำอีกนิดนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ข้าวเหนียวที่มีความเกรียมมากขึ้นให้แกะใบตองออกแล้วเอามาย่างต่ออีก ห้า นาทีนะคะ จะได้ข้าวเหนียวปิ้งที่เหมือนกับการปิ้งบนเตาถ่านเด๊ะๆเลยค่ะ น่ากินมากๆ เดี๋ยวอิ๋มจะลองชิมให้ดูนะคะ
แกะออกมากินเลย หอมใบตองมากๆเลยค่ะ ว้าว ดูไส้ ข้าวเหนียวนุ่มมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากให้เขาเกรียมๆหน่อยนะ ก็แกะใบตองออกมาค่ะ แล้วก็เอาไปปิ้งในหม้อทอดไร้น้ำมันอีกทีหนึ่งนะ ข้างนอกเขาก็จะแบบเหมือนกับการย่างมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็นิ่มดีนะ โอเคนะ แล้วก็หอมใบตอง รสชาติเนี่ยก็เหมือนเลยค่ะ
หวังว่าจะเป็นประโยชน์กันนะคะ ยังไงก็ลองทำทานดูนะ เทคนิคทริคทำครัวง่ายๆกับเมนูหม้อทอดไร้น้ำมันค่ะ
ขอบคุณทุกคนที่รับชม Umim is Happy นะคะ อิมยังมีเมนูดีๆด้วยหม้อทอดไร้น้ำมันให้ดูอีกเพียบเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ติดตาม Umim is Happy ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า